มีการประสิทธิครอบครูนะครับ วันที่ 2 สิงหา หรือว่าลูกศิษย์ลูกหาเต็มนะครับ เต็มพื้นที่ข้างบนชั้น 2นะครับ ของสำนักสักยันต์ของอาจารย์นี้นะครับ แบบเห็นแล้วอบอุ่นจริงๆนะครับ ทุกท่านมาด้วยความนะครับกับลูกศิษย์แล้ววันนั้นนะครับ มีเรื่องราวต่างๆที่น่าประทับใจมากมายนะครับ ซึ่งผมก็ได้บันทึกภาพเป็นวิดีโอนะครับ เพื่อจะนำเสนอ ผ่านช่อง YouTube ของรายการ Big Ass พาไปชมผ้ายันซึ่งเป็นลายมือของหลวงปู่หลุย ธมฺมธโรนะครับ นำไปเป็นสิริมงคลหลายๆอย่างได้ เช่น บูชาไว้ที่บ้านป้องกันไฟไหม้ป้องกันโจรขโมย เสริมสิริมงคลนะครับ โชคลาภ เกิดขึ้นได้นะครับอย่าลืมนะครับ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้แน่นอนครับ เรื่องของศรัทธานะครับ แล้วก็ อาจารย์ฝากหรือบอกไว้เสมอว่าคุณต้องเป็นคนดีด้วยนะครับ
น่าปวดเยอะเลย เลิกยาบ้าไง
ดีนะจ๊ะดีนะจ๊ะ พุทธายะธัมมายะสังฆายะสหัสโกติเทวานังครูอาจารย์ยังราชาวิทังสัพพทารัตติภวันตุเต เอหิปัตติพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นนักเมตตาอยู่ริพุทโธนะโมพุทธายะ เอหิเอหิเอหิลึกลือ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 พระฤาษีนารอพระฤาษีนาลายพระฤาษีตาวัวพระฤาษีตาไฟพระฤาษีปะไดโกพระฤาษีกัสสปะพระฤาษีไก่พบพระฤาษีทัศมงคลทางพระเพชรฉลูกันและนางศรีวิยาอีทางนางพระภรณางพระคงคาพระเพิงพระพายพระอินทร์ผู้เป็นเจ้าฟ้าเธอจะมาประสิทธิพรใจให้แก่จิตข้าพเจ้า ดีนะจ๊ะดีนะจ๊ะ นะกะโลโหติโยนะจะมาเกิดเป็นนะเมตตาเอาเงยหน้าหน่อยนะคะ ชัยยะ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 ดีนะจ๊ะลูกศิษย์หลวงปู่ไม่เจ็บไม่จนนะจ๊ะดีนะจ๊ะ ดีทั้งหมดนะจ๊ะของหลวงปู่ พระฤาษีนารอพระฤาษีนาไรพระฤาษีตาวัวพระฤาษีตาไฟพระฤาษีปะไรโกพระฤาษีกัสสปะพระฤาษีไก่พบพระฤาษีมงคลทางพระเพชรฉลูกันและนางศรีวิยาอีทางนางพระธรณีนางพระคงคาพระเพิงพระพายพระอินทร์ผู้เป็นเจ้าฟ้าเธอจะมาประสิทธิพรใจให้แก่ข้าพจิตข้าพเจ้า
พี่เอาก่อนเลย ผมไม่ยากผมอยู่กับอาจารย์อยู่อาจารย์ครอบเมื่อไหร่ก็ได้
กูจะดูมึง
มาดูทำไมผมไม่เคยเห็นเหรอ
นะกโรพุทธนะจงเกิดมานะเมตตา ชัยยะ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 จิตของปู่ไม่เจ็บไม่จนนะจ๊ะ
จะรีบไปไหนกลับก็กลับพร้อมกัน
ดีนะจ๊ะดีนะจ๊ะ ดีนะจ๊ะดีนะจ๊ะ พุทธายะธัมมายะสังฆายะสันโตอยู่ด้วยพุทโธนะโมพุทธายะ
มาสามก็ได้
เอหิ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 ลึกลือลึกลือลึกลือ
เรียกแม่ครัว
พระฤาษีนารอพระฤาษีนาไรพระฤาษีตาวัวพระฤาษีตาไฟพระฤาษีปะไรโกพระฤาษีกัสสปะพระฤาษีพระพุทธพระมงคลพระพุทธสุจันทร์แต่นาทีอีทั้งนางพระฤาษีพระคงคาพระเทวทัตเป็นพระเธอจึงมาเป็นผู้ใช้ให้ข้าพเจ้า
มีแต่พวกกลัวเลย
ดีนะจ๊ะดีนะจ๊ะดีนะจ๊ะ หน้าน้อยเป็นหน้าน้อยหน้ากะโหลกหัวอีกหน้าจะมาเกิดเป็นนักเมตตา ชัยยะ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 อ้าวดีนะจ๊ะพ่อคุณ มาเลย
ใครจะมา
นะจ๊ะดีนะจ๊ะ นะจ๊ะ พุทธายะธัมมายะสังฆายะสหัสโกติเทวานังโอาจาริยังวันทามิตังสัพพะทารักขังภวันตุเตเอหิปรเวโทมาเอหิอาโปอินทาเอหิเตโชนารายะเอหิวายโยสราเอหิครูบาอาจารย์ปฏิทิเตพระบิดาอยู่หน้าพระมารดาอยู่หลังพระเจ้าอยู่ว่ามาเป็นหนังกันโตอยู่ริพุทโธนโมพุทธายะ เอหิเอหิเอหิลือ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  พระฤาษีนารอพระฤาษีนาไรพระฤาษีตาวัวพระฤาษีตาไฟพระฤาษีปะไรโกพระฤาษีกัสสปะพระฤาษีไก่โกพระฤาษีทัตมงคลพระพระเจ้ารู้กันแน่นะสิริยาอีกทั้งนางพระธรณีนางพระคงคาพระเพลิงพระพายพระอินทร์เป็นเจ้าฟ้าเธอจึงมาประสิทธิพรใจให้แก่ศิษย์ข้าพเจ้า
นิ่ม
เอาเอาเอา เอา
ขอสามตัว
ดีนะจ๊ะดีนะจ๊ะ ดีนะจ๊ะศิษย์หลวงปู่ไม่เจ็บไม่จนนะจ๊ะ นักกะโลโหติโนจงมาเกิดเป็นนักเมตตา ทำมาหากินเจริญนะพ่อคุณนะ ขยัน
ใส่ใหญ่
ชัยยะชัยยะชัยยะ
เอาละวะ
ชัยยะ
มาเดิมก่อนเพื่อนเลยได้เลือดเลย
จะอะไรดีขึ้นทุกอย่างวางละเอียดมายะสัง
เรียกผู้การมา
โกติเทวานังครูอาจารย์ยังวันทานิตังสัพพะทาระ เอหิปฐวีภุมมาเอหิอาโปอินทาเอหิเตโชนารายะเอหิวายโยราเอหิครูบาอาจารย์ปฏิทิเตพระบิดาอยู่หน้าพระมารดาอยู่หลังพระเจ้าอยู่ว่ามาเป็นหนังกันโตอยู่ด้วยสมุทายะ เอหิเอหิเอหิลึกลือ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  พระฤาษีนารอพระฤาษีนาลัยพระฤาษีตาวัวพระฤาษีตาไฟพระฤาษีปะไรโกพระฤาษีกัสสปะพระฤาษีไก่โกพระฤาษีทัศนมงคลทั้งพระเพชรมีกันและนักจิตวิทยาอีกทั้งนางพระธรณีนางพระคงคาพระเพลิงพระพายพระอินทร์ผู้เป็นเจ้าฟ้าเธอจะมาเป็นที่พอใจให้แก่จิตข้าพเจ้า ดีนะจ๊ะดีนะจ๊ะ
โอ้นิ่งเว้ยพี่จ่านี่นิ่งนิ่งนิ่ง
นักโลกอยู่ตรงเด็กนักเรียนนักเรียนนักเรียนมหานายนะจ๊ะ เงินทองนะจ๊ะไม่ใช่สาว
เงิน
ยะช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 ยะ
ของหลังเงินก็มีแล้วทองก็มี
ดีเลยจ้า